ครับที่ FC รอคอยตัวเลขจากเสี่ยจวนเพิ่นครับยิ้มเจาะประเด็นเด็ดให้กลับมาฟังครับมาฟังจากป่าเสี่ยจวนว่างวดนี้เพิ่นสิให้จักเปอร์เซ็นต์ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้มาพ้อช็อตเด็ดจากเสี่ยจวนครับ
เสี่ยจวนเนาะค่ะกลับไปเป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังเสี่ยจวนพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เจ้ามานี่ เดี๋ยว
เห็นมันละเอียดเอาอีกคราว <laughs> สูงกว่าเยอะเลย
สูงกว่า
คนรอ เอกซีรีส์เกาหลี
โอเคได้
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับเสี่ย
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสัดี FC ทุกท่านนะครับเด้อ
สวัสดีคร บ ครับผมครับผม
ตกลงกันไว้ว่าจะ มาปล่อยให้มื้อนี้
ครับผม
ครับผม
ปล่อยที่เด็ดให้มื้อนี้ให้ FC แต่ว่าปล่อยไปว่ากระดังรถ FC มันจะซื้อได้บ่เนาะ
ครับผม
แม่นครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการ
เมื่อที่สิจัดให้แบบว่า บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
จัดแบบนี้ให้เลยจังซี่นะเพราะว่า
ครับผม
ถ่ายทอดสด
คนก็ไปถามหลาย กันยังบ่ได้บอกเพื่อนจะคน
อืม
อุตส่าห์บอกพร้อมกันเพิ่นเด้
ครับ <chuckles>
เพราะว่าเพื่อนถามอีบอกเพิ่นทุกคนเด้ว่าแม่น
ครับ
เราปล่อยพร้อมกัน คือเลขน่ะ ผมกันมาแล้วฝันคุกคืนเลย
อืม
ฝันแล้วฝันอีก คือฝันโพดฝันก็คือเป็นจังซั่น
อืม
นอนขึ้นเลยฝันขึ้นนั่นแตงโมเอ้ย
ค่ะ
<laughs>
ก็นี่ไปนอนฝันดีกันดอกกันยาหั่นน่ะ
เออ
วันนี้ ฝัน
ค่ะ
ว่าไปแล้วไหมยิ้มไป
ครับผม
คือฝนตกเนี่ยฝนตกน้ำมันไหลเขาจะเอิ้นไปจับอึ่ง
ค่ะ
มันดู ฝันว่าเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าเสื้อไปบ้านอึ่งไปเอาอึ่งมาซั่น้
โอ ฝันว่าได้ไปว่านอึ่งไปหาอึ่ง
เออไปหาอึ่ง
ครับผม
ว่าแต่เขาเจ้าก็ได้
ครับเนี่ยไปครับ
อ่ะ
อย่ามาอย่ามา
เขาว่ารถว่าเขาว่า
เข้ามาเลยครับ
เออ
ครับนี่ก็เสี่ยจวนครับพี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเสี่ย ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อลงเป็นเสียงไว้
โอ้ยเสียงเลย
โอ้ ครับ สวัสดีครับ ทางช่องก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เมื่อกี้นี่ครับหลงปิดเสียงไว้ครับ ผมก็มีคลิปสั้นอยู่ครับ ก็เดี๋ยวยิ้มพากย์ให้ฟังดอกครับ เสี่ยจวนเพิ่นก็ให้แนวทางครับ แนวทางวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ ล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวสำหรับสายวิ่งสายแล่นนะครับเนาะ เสี่ยจวนเพิ่นก็เป็นเศรษฐีใจบุญอีกท่านหนึ่งครับ ทางท่านเพิ่นบ่มีส่วนใดส่วนเสียหยังนำจักอย่าง แต่ว่าฮอดเวลาเพิ่นก็มาแบ่งปันคือเก่าครับผม เพิ่นก็ให้นะครับ ครับ 27 นะครับเด้อ 27 ล่างนะครับเด้อ 27 ที่วงกลมไว้ 27 72 71 17 07 71 ครับผม แล้วก็ 07 70 ล่าง คันแม่นสายแล่นครับ ไปหยิบไปหาไว้ครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับผม วิ่งล่างนะครับเด้อครับ สำหรับบนนะครับเนาะ บนเสี่ยจวนเพิ่นฟันธงให้ครับ นอนอยู่ก็ได้เพิ่นว่ามา 4 มา 2 ครับ แล่นเลยครับ แล่น 4 แล่น 2 ครับ 40 45 46 42 นะครับเด้อ สำหรับเลขบนครับ เมื่อกี้นี่ยิ้มขอโทษขออภัยหลายๆครับ เพราะว่าปิดเสียงไว้ เพราะว่าหลงปิดเสียงไว้นะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ยิ้มจะเว้าสู่ฟัง คือว่าเสี่ยจวนเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไป มีคนชวนเพิ่นไปไต่อึ่งครับ ไปไต่อึ่งแล้วไปพ้อเงินเหรียญบาท เหรียญ 2 บาทนะครับ เหรียญ 2 บาท เจ็ดเหรียญครับ เจ็ดเหรียญเพิ่นก็เลยให้วิ่งครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ วิ่งล่างครับ เฮ็ดจังใดก็มาครับ เฮ็ดจังใดก็มา เพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ นอนอยู่ซื่อๆก็ได้ คันซื้อได้แล้ว สำหรับเลขเสี่ยจวนเพิ่นครับผม นี่แหละครับ ตัวเพิ่นให้ก็คือ 7 ครับ เน้นๆ 7 ครับเด้อ สายวิ่งสายแล่น หรือว่าสายแหย่ไข่มดแดงของเพิ่น เลขนอนเอาฝันเอาครับ คันเพิ่นสิบ่ปล่อยให้ผู้ใดก่อนเด้อครับเด้อ ครับ ให้เพิ่นให้ซ่องมาอยู่นำกันแล้วครับ ฮอดมื้อใกล้มื้อมา เพิ่นค่อยปล่อยให้ครับ มื้อหนึ่งยิ้มก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ผมยิ้มปิดเสียงไว้อีหลีครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ครับ ครับ นี่ตัวเลขของเสี่ยเพิ่นครับ ไปวิ่งไปเก็บไปยับไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ติด 7 นะครับ สำหรับล่างติด 7 เพิ่นว่าครับ เฮ็ดจังใดก็ได้ นอนอยู่ก็ได้เด้อครับ นี่ครับตัวเลขของเพิ่น ตัววงกลมไว้ 27 72 71 17 07 70 ตัวเลขมาเข้ากับปู่เลยครับ เลขของเสี่ยจวนงวดนี้ ปู่ให้ก็คือ 970 ครับ 970 เนาะครับเนาะ 70 71 ก็เป็นตัวเลขของปู่ ขอบคุณขอบคุณเกวันหลายๆครับ ครับสำหรับเลขบนของเสี่ยจวนครับ บนของเสี่ยจวนก็คือ 40 04 แล้วก็45 54 64 46นะครับเนาะเพิ่นจัดให้บนเนาะครับเนาะสายวิ่งสายแลนก็คือ 4 กับ 2 ครับ 4 กับ 2 นอนอยู่กระไดแล้วว่าครับผม ครับขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเบื้องนึงนั้นยิ้มเริ่มเปิดเสียงนะครับเด้อขอโทษขออภัยหลายฟังเสียง ยิ้มภาคก็ได้ครับก็เสียงมวลคือกันกับเสี่ยจวนคือกันครับผมครับ ครับ27 72 07 70อย่าลืมครับขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเนาะครับเนาะว่าแอดจะลงคลิปได้ไปทั้งช่องก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับบุญของแม่คู่ก็ได้เสร็จแล้วครับเนาะต้นผาป่ายอดต้นผาป่าของแม่คู่ก็580,000โอ้100,000เอา180,000โอ้8 8 8 80,000บ่ครับ
158,000
158,000
ใช่ไหม
ครับ158,000
91
91 บาทครับ91 บาทเด้อครับเด้อครับ
เห็นปะ
ครับอันนี้ก็เป็นแรงศรัทธาของ FC หลายๆนะครับเด้อเว้าผิดเว้า การให้ขอโทษขออภัยครับเสียเสียงแล้วครับมึงนึงลืมเปิดเสียง ครับ FC ว่าอยู่เอายิ้มก็บ่เปิดเสียงกันมาครับก็เรื่องตัวเลขของเสี่ยเพิ่นครับ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วครับเนาะเดี๋ยวพา ไปฟังความฝันกับเสี่ยเอกกับเกวันว่าเพิ่นได้เลขตัวใดครับอันนี้ฟังของเสี่ยจวนไปก่อน ครับกดไลค์กดแชร์มาครับเพิ่นเน้นให้เก็ตนะครับเด้อ ล่างเพิ่นเน้นให้เก็ตตัวเดียวโคโลเด้อ ครับนอนอยู่ก็ได้เพิ่นว่าคันซื้อติดเจ็ดครับผม กับบนครับของเสี่ยจวนก็คือ ครับบนก็คือ4กับ2นะครับเนาะของเสี่ยจวนเพิ่นครับคันซื้อได้แล้วคันติด4กับ2เพิ่นว่านอนอยู่ก็ได้ว่าซั่นว่าครับก็รอลุ้นไปนำกันเพราะว่าเสี่ยจวนเขามาแล้ว2งวดซ้อนครับผมเขาแบบตรงๆเลยครับ ครับเพิ่นก็เป็นเศรษฐีใจบุญอีกท่านหนึ่งครับที่เพิ่นมาแบ่งปันให้ทุกๆงวด ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณที่หลายๆคือกดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ FC ก็มาว่าขาดสายแล้วครับเนาะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับเด้อ สายวิ่งสายแลนก็อย่าลืม ล่างเจ็ดเลยครับเด้อเจ็ด เสือชวนเพิ่นให้เจ็ด บรรยากาศที่หอนะครับเนาะ ครับ ขออนุญาตแป๊บเดียวครับเด้อ ว่าทั้งหัวกับวุ่นวายครับเนาะแขกไปไทยมากครับกับ ตอนรับแขกหลวงนาหลวงหลังครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยสำหรับตัวเลขของเสี่ยเพิ่นกันนั่นแหละครับ ล่างติด7นะครับเด้อติด7 7ตัวเดียว72 27 70 07ครับของเสี่ยจวนเพิ่นครับ ห้าบางเทื่อ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะปูอาจสิบ่ให้ยิ้มเปิดเสียงก็ได้เพราะว่าทุกเทื่อยิ้มก็บ่ผิดพลาดอีหยัง มีสุดนี่แหละครับ ผิดพลาดเริ่มเปิดเสียงครับก็ขอตรวจขออภัยนี่เป็นตัวเลขของเสี่ยเพิ่นครับผม ครับสำหรับการถ่ายทอดสดคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับนะครับนะขอให้ FC ทุกๆท่านสุขๆมันๆลำๆรวยๆ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนเพิ่น ครับวิ่ง7ล่างเนาะครับเนาะก็เพิ่นจับคู่ให้27 72ที่วงกลมไว้นะครับเด้อเน้นๆเลยครับ27 72 07 70 17 71ครับบนเนาะครับเนาะบนเพิ่นวิ่งให้4กับ2ครับจับคู่ให้กับ40 45 46 42ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ขอ FC ทุกๆท่านสุขๆมันๆลำๆได้ด้วยสวัสดีครับ